สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า อากาศหนาวๆ เย็นๆ ลมเบาๆ มื้อนี้พ่อใหญ่ไขเข้าครัวพี่น้องจ๋า นานๆ ทีจะมีโอกาสเห็นพ่อใหญ่ไขเข้าครัวเนาะ
มาลาบปลา
นอกจากเมนูที่เพิ่นมัก ประเภทพวกปลา พวกเนื้อจังซี่ ประเภทอาหารดิบ เพิ่นสิเข้าครัวเอง
แม่น
เนาะ สไตล์ไผสไตล์มัน ถ้าเป็นสไตล์บ่าวหมี ส่วนใหญ่จะเป็นพวกผัด พวกตำประมาณนี้เนาะ นี่ พวกอาหารดิบต้องยกให้อันพ่อใหญ่ไขเพิ่น
เพิ่นถนัดไปนี่
มื้อนี้พอดีบ่าวหมีไปสอนวังค่ำนี่ ได้ปลาตะเพียนมาสี่โตเนาะ สอนได้สองโต ไปงมอีกได้สองโต ก็เลยให้เพิ่นมาลาบปลาตะเพียน ปลาซิวจักเขาเจ้าเฮ็ดแนวใดกินบ่ปลาซิว
เขาบีบขี้เขาอู
อูปลาซิว ใส่หม้อ ต้นหอมผักชี แล้วก็เมนูลาบปลา ลาบแหลว ลาบเหนียวเนาะ
ลาบแล้วเลยสิยกไปร่วมกินอยู่ภูเพื่อนตะวันพุ้น
อ๋อ วันนี้มีนัดกินข้าวอยู่เถียงสาววัน พ่อใหญ่สร้างก็มาตามตั้งแต่เว็นพุ้น เพิ่นว่าอันเพิ่น
ไก่สองตัว
ต้มไก่สองโตว่าซั่นว่า ฉลองอันตูบน้อยเพิ่น เออ เพิ่นเลยให้ไปกินข้าวอยู่พุ้นเนาะ เพิ่นมานำแล้ว ทางนี้ก็เลยว่าสิลาบปลาแล้วจักสิยกไปกินอยู่พุ้นรวมกัน คันสิกินอยู่พี้เพิ่นบ่มีคนกินต้มไก่เพิ่นเนาะ เพราะเพิ่นก็อยู่กันสามแม่ลูกเพิ่น ก็เลยว่าพากันเฮ็ดแล้วจักสิไปกินรวมกันอยู่พุ้น มีทั้งลาบปลา มีทั้งต้มไก่สองโตพะนะเนาะ แล้วก็อูปลาซิวพร้อม
เต็มที่มื้อนี้ อาหารบก อาหาร
เมนูอาหารเย็น ก็เป็นอีกวันหนึ่ง เป็นวันรวมญาติ นานๆ ทีพี่น้อง คันบ่มีแนวกินหลายก็โตไผโตมัน แต่ว่าคันมีแนวกินก็มากินนำกันอยู่ ปลาก็หลายหลาย แตกสวดๆ ทั้งปลาค่อปลาหยัง แต่ว่าน้ำมันบ่ทันได้วิดต่อเฟือง มันเลยสอนก็แตกโคบๆ เข้าป่าเครื่องเบิดเนาะ ปลาซิวก็หลาย
แถมเทาอีกแม่นบ่
บ่มีใด
บ่มีบ่
มันเบิดแล้ว
ไปอยู่
ปลาซิวละสอนบ้านแรกได้เป็นถ้วย ได้ทั้งกบพร้อม ทั้งปลาตะเพียนพร้อม แต่ปลาค่อบ่ทัน มันจวดๆ หนีเบิด
มันไว
คันแม่นน้ำมันบกจักหน่อยนี่ก็สิสอนได้หลายอยู่ เดี๋ยวจักมื้อพี่น้องอาจสิพากันไปสูบน้ำงมเนาะ เพราะช่วงนี้เขาเจ้าปล่อยงัวปล่อยควายแล้ว เดี๋ยวอันควายมันสิลงแมบแล้วมันสิเหม็นกุยเนาะ
กุยแล้ว
แต่ว่าอันนี้เขาก็เริ่มปล่อยบ่กี่มื้อ บ่ทันได้ลง
มันก็ยังหนาวแน่ ควายก็บ่แมบดอก
เดี๋ยวจักมื้อ มื้อใดว่าง
ๆ ว่างๆ ก็ชวนกันลง
สิพากันไปสูบน้ำเนาะ
กินข้าวปลา
สูบน้ำงมปลา แต่ปลาบอกเลย ปลาเข็งน่ะโคตรหลาย
แม่น
สอนน่ะก็แตกชวดๆ เนาะ
ปลาเข็งน้อย
ปลาเข็ง ปลาซิว ปลาค่อ ปลาดุก
ตัวน้อยตัวใหญ่เด้อ
ปลาตะเพียนก็มี มีฮอดกบพะนะ ซอยกันเฮ็ดพี่น้องจ๋า ผู้สับผู้ตำ เตรียมผักพร้อม
แม่มันหัวซะก่อน เอาน้ำใส่หัว ที่สวยๆ ของลงหลัง จะรีลงก่อน
เมนูลาบปลา เฮ็ดแล้วก็สิอันยก พากันยกไปกินอยู่เถียงสาววันพู้นเด้ เพราะว่าทางพู้นก็ต้มไก่ถ่า ทางพี้ก็ลาบปลา ป๊าดโถ คือมีแนวหลายกินแนวหลายอย่างแท้ยาย มีทั้งอันลาบนก แกงหน่อไม้ อูปลาซิว ลาบปลา สิยกไปประทับ ไปทะอันต้มไก่เขาเจ้า พูด ถ้าพูดตามแล้ว
ลาบปลาก่อนเลย ลาบปลาก่อน
ถ้าพูดมาตามแล้ว
ลาบแล้วเราจะยกไปกินพุ้นละ
มาตามไปกินต้มไก่ว่าซั่นแล้วแล้ว ยังลาบปลาอยู่ เดี๋ยวลาบแล้วจักสิยกไป
ไปกระดำหน้าแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วพุ้นละ
เนาะ กินดึก
สิมอเตอร์ไซค์เข้ามาเลยแหละ
ๆ เขากำลังอาบน้ำ
บอกเขาแล้วบ่
บอกแล้วจ้ะ
เพราะว่าพ่อแม่เขาบ่อยู่แต่ละมื้อเนาะ ส่วนใหญ่ก็เอิ้นมากินข้าวเที่ยง มากินข้าวแลง
เราบ่ได้เอิ้นเฮามันว่า
บ่สอนขึ้นมาแล้วเขาก็ลืมบอกเขา เขาก็เมือเลยเด้ สอนมาแล้วลืมว่าอันมากินข้าวพี้เด้อ เขามาแล้วเขาก็เมือก่อนเลย
บอกเขาก็ลีลาคือกัน บ่อยากเฮ็ดไปได้แล้วบ่
ขบวนการทำลาบเหนียวปลาตะเพียน อันนี้จะเป็นคั่วลาบปลา ลาบแล้วคั่วทั้งดิบทั้งสุก
ย่อได้เพิ่นย่อบ่ได้ห้ามเอา
เรียบร้อยแล้วเมนูอาหารเย็นวันนี้พี่น้องหลายโพดโพ เดี๋ยวเราจะไปกินอยู่เถียงยายลุนเนาะ สิพากันหามไป อันนี้ต้มหัวปลา อันนี้จะเป็นหมกปลาซิว นี่ หมกปลาซิวหอมๆ แซ่บๆ อันนี้ลาบแหลวลาบเหนียวเนาะ ลาบดิบ อันนี้สุกนะจ๊ะ อันนี้ลาบนก นี่
ไปนอนอยู่ที่ไหน
มาเฮ้ย มาหาม
ไปกินต้มไก่ ไปกินข้าวรวมญาติ ข่อยสินั่งไส นั่งนี่บ่
จ้า นั่งนี่จ้า
มาเด้อท่านผู้ชมกินข้าว คันสิกินอยู่พุ้นผัดย่านต้มไก่เขาเหลือ ได้ข่าวว่าเขาต้มสองโต
แม่นแล้วนะ
เนาะ เฮากะสิเฮ็ดกินอยู่เฮือนเฮาพอดีเฮ็ดแล้ว แล้วก็ยกมานี่อีก
ได้กินหลายแนว
ก็ได้กินหลายแนวเลือกกิน มีทั้งลาบปลา มีต้มไก่ มีลาบนก มีหมกปลาซิว มีต้มหัวปลา มีแจ่วมะกอก
มื้อนี้นะอาหารจักหมู่ หลายหมู่
คุณยายกินแล้วแล้ว
แล้วเขานอนแล้ว
แล้วบ่กินดอกอาหารประเภทนี้นะ
บ่แล้ว
เรากินป่นนก
เรากินอาหารชั้นสูง
ส่วนใหญ่แล้วมักกินอาหารป่า พวกนก พวกกะปอมจังซี่นะ
หนู
พวกหนู
อาหารชั้นสูง
หมกปลาซิว จ้ำปลาแดก ลวกผักประมาณนั้น แล้วกินกับขนมผลไม้
ไว้เท่านั้นแหละ
อาหารชั้นสูงกับมดแดง ไข่มดแดง
แม่นว่าไข่มดแดง
สูงกว่าหั้นก็มีได้ทำ
ผักกระเดา
แล้วอีด่าง เจิดอยู่เมฆพุ่น
เอาก็บ่ได้
เหมือนแต่เห็นเขาอัน
เหลือ
ขาดไปเลย
ตอกไปกับยอดกระเดา
ยากเลยเนาะ
แต่เก่าเฮาปีที่แล้วมันเป็นก้อนหมู่เนาะ
ต้นไอ้ต้นมันทันป่งบ่
ยัง
ดอกต้นน่ะบ่เป็น ปีแล้วของเฮามันเป็นก้อนบ้านก้อนเมือง
เนาะ มันลักเป็นในนี่
เป็นสองรอบนะฮะ รอบที่สองได้เก็บ
เป็นใบบ่ล้นในต้นนั้นน่ะ มันค่อยต้นน่ะ
มันคือกันเนาะปีแล้ว
ใบยังอยู่ แต่เป็นดอก ยังขาดครอบครัวนึงมื้อนี้บ่เห็น
จุกอยู่หนึ่งเขา
ครอบครัวลุงเลินบ่
แม่น
แต่จริงนะบ่ได้นัดได้ เพราะว่ามาแล้วก็ขนาดจิมอเขาใส่ยังบ่ได้บอกเขาว่ากินข้าวเด้อ มาแล้วข้อยก็เลยคิดว่าเอ้า ลาบปลาเนี่ยขอปลาตะเพียนน่ะ ว่าเพิ่นช่างผัดย่างไปบอก
พอดีเจ้า
ว่ามันต้มไก่เด้อว่าซั่น
พอดีเจ้าย่างมากเลย
ทั้งนี้ก็บ่ได้นัด ทั้งนั้นก็บ่ได้นัด
เฮาก็หากะโทรนำบักคำบักคำนี่เลย พอก็คิดว่าเขาบ่ได้
ก็เลยบ่ได้เอิ้นลุงเลิน
นั่นแหละ
เนี่ยเราก็ไป
บ่แซงไปเอิ้นอยู่ว่ามาหามตูบซอย แต่บ่พ้อเพิ่นบ่บ่าว
แล้วยังบ่ทันมาแต่เฮ็ดงาน
เราไปเฮ็ดงานพุ้น
แม่นสิแม่น
แล้วเฮาก็มาวาง
ลุงเลินน่ะไปเฮ็ดงาน
เขาขี่รถจักร
แล้วเฮาก็มาวางเขาลุงขึ้นมาแต่หาสอน
เมื่อมันเช้ามันเช้าแล้วค่ะ
มาลุงมาเห็นเนาะ
เดี๋ยวผมถามยังเมากินอยู่ทางนะ
ต้มไก่แซ่บอยู่ทำ อย่าบอกแล้วต้มใส่โออิชินี่
คักมันแล้ว เมืองมันอยู่โออิชิอยู่นี่ก็ดี
ปลูกย้อนอีก
เอ้ย
ต้มไก่ว่า
มันก็เบี้ยมันจะลกถิ่มก็บ่ไหวนะ
ลงมาเจ้าได้ฮะ ด้วย
ช่วงมาก่อนแล้ว
ปลูกจุ่ม
กำลังเฮ็ดหัว
คุ้มเดียว
เฮ็ดหัวกำลังแล้ว ก็ยังสิเดินตะนางผู้อื่นอยู่ อ้อมตะนาง
ปลูกไปเที่ยวแคมน้องนั่นก็บ่ได้หด
เฮ้ยเว้าง่าย
เขาก็ปลูกมะเขือนี่
มันบ่งามเลยหรอบ่
ก้นขี้ดิน มันเปียกแล้วมันก็บ่งาม
ไปปลูกอยู่ดินคลองเนาะแต่พักเนาะ
จักทางดินคลองเนี่ยคนเก่า
ปลูกมันใส่นอกเจอนะอ่ะ
บ้าย่านนี่มันคูนเนาะหรือว่า
ขนาดคำตำยานผู้ว่าเคยเป็นอะไรนะยังคูนเป็นหาดทรายมาสะพัง
เป็นหาดทรายเบิด
ในปีกทางบนหลัดน่ะมันคูนดินทรายออกมาหลายๆหนึ่งครับ
แล้ว
ตับไก่ไปใส่เบิดทำ
แล้วไอ้เลนแบบไปแล้วมันสิโยดใส่หัวบ่ยามแล้ว
สมพ่อไก่มันยังตาย
วันมึงจ่องไว้เลยตับ
ทางวัดเลยนะ
ก็คือกินตับ
ไปหาว่าเจ้าของเถียงก็เป็นกระสือ เขาเอาไว้กินเองเขา
ระวังตับจะไว้ให้ดีเด้อมื้อแลง
เปื่อยมันบ่มีแขว
เพิ่นว่าเพิ่นเลิกโรงเรียนมาเพิ่นสิลงไปนอนอยู่ตูบน้อย
โอ้ย ไปโลดเด้อ
ลงไปแต่กลางเว็นเนาะเพิ่นลงกันเลย
มอนกับผ้าห่มน่ะซื้อไปตุ้ม
มื้อนี้ถือ
คือบ่ลงไปนอนแต่คืนนี่ทำเพื่อพันเห็นเลข
มีหมู่แล้ว
โอ้ยใหญ่เนาะ
บรรยากาศดีเลย
แล้วนอนกับเอ้ยเมยแล้วเอ้ยเมยเพิ่นยาวกว่าเธอเพิ่นสั้นเขตมันก็มักแค่
กำลังเทียบ
นั่น
บ่เกิน 2 ปีมันก็เทียบแล้วความยาว มันกลัว
ปีหน้าไอ้นะที่ซ้ำนะบ่าวนะ
ผู้ชายมันยาวอยู่แล้ว
มันเกิดที่ม่อนคนไทยนะซ้ำคนละย่างเฮี้ยงกันกับเขา
เก่งมัน
เด้อชวนมาอ้ายลงไปนอนมื้อแลง
เอ้ามันยังกับพ่อมันไปไล่งัวเนาะ งัวเขาสวนน่ะ ไล่มาพี่หำ ไล่มาพี่ เฮ้ย เฮ้ย มันสิลงหัวลงพี่หำ มันก็ โอ้โห มันนี่มันเป็นลูก
อ้าว กระเทินหำก็บ่หำเลย
มันซ้ำกัน
หำก็หำเลย หำก็เลาะไล่มาพี่เขาบอก
เพราะว่าตากตา
มันก็หัวยุ่มๆ
เบิ่งทางหลังนะคือลุงหลับ
ดีแล้วมันตอกมาหำพองบอก
ไหลมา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 อยู่แล้วเอามาใกล้พ่อมันต้องบ่เป็นลูกมัน
ไปแหละเพิ่นยังขึ้นในบ้านอุดมไซพุ่นแหละทุกคนนะลุงหลักก็ไปอัด
ตอนเราเต้นก็คือลุงหลัก
อยู่แต่ส่งไปหนอง
ไอ้คือบ่คือแนวเด้อ
พ่อแม่เขาบ่อยู่พ่อแม่เขาเลี้ยงปล่อย
สมมุติเขาเฮ็ดได้นี่บ่
ง่ายเลย
โอ้ยใหญ่สำเร็จเนาะ
เขาเว้ย
โอ้ยเขาตะเลตะเลมาเขาไปอยู่แบบนี้แหละ เขาบ่ได้สอนเขากินหยังก็กินแต่ว่าคันเฮาเอิ้นก็มาคันบ่เอิ้นก็บ่มาสิ
มีหยังเขากิน
เขาง่ายๆดอกเขาบ่ได้ยากตำบักหุ่งหามื้อกินอยู่หั่น
นั่นแหละเขายังเป็นเบิดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เคยกินเองเป็นอยู่พี่น้องเขาฮู้จัก
ป้าเอิ้นเขายังบ่มา
ปนกบปนหยัง
เมื่อคืนนี่ก็เอิ้นมากินอันนั้นก็ว่ากินแล้วสินอนแล้วว่าซั่น
ยังมาเอาแต่มื้อนั้นอ้อมหอยแบ่งให้เพิ่นนะมาเอาน้ำอยู่
เข้าบ่ได้อันนั้นมันทำแต่ป้า
บัดได้มาเพิ่นว่าจักเมื่อพากันแกงเบ็ดอยู่แถวรอบน้องระวังงูเห่าสิคบตาย
หาด่าง
เพิ่นมุดเป็นหั่นน่ะตอดแตนตอดเพิ่นซองแม่ในก้มมันอันมันตัวแห่น่ะ
ได้เบ็ดแต่อยู่เถียงบ่ติดเด้อคุมื้อนี่
จนเด็กมาเวียนอันแกงเบ็ดอยู่นี่
ว่าแต่ว่างมันไปโลด
อันบ่ได้จักโต
มันยัง
มื้อนี้ได้ตัวนึงเหี่ยตัวต้นตัวต้นมา
มี มันได้ช่องโตเลยได้ชื่อมันของกันของข่อยน่ะบ่ได้จักโต
ค่อยว่าแม่นไปงมแล้วก็จะเบ็ดบ่ระดับเฮาจะไปงม
นะมันเปลี่ยนรอบตัวรอบเขาแป๊บ
มื้ออื่นพามึงงมป่าป่าหลายหลายไปสอนแตกตัวตัว
แม่งแล่นเข้าตัวเพื่องบ่
งมแล้วก็ใส่เบ็ดแล้วก็ย่อลง
ไปละเวียนกันเลย ปลาเก่งหลาย
บัดนี้ทำท่าดึงเอาบ่ทำ
ก็เลยแล้วดึงมาเพิ่นบ่เห็น
โอ้ย
คือมันครบชุดรอดมื้ออื่น
มื้ออื่นว่าสิพากันไปสูบสระ
จำปลาเพียน
สระที่พุ่นล่ะ
จำปลาเค็ง
แซ่บบ่กินหลายคน
ธรรมชาติต้องใช้แม่หมูแดงนี่บ่ลูกกินอยู่พุ่นต้องใช้แม่หมูแดงธรรมชาติ
ต้องห่วงความแซ่บ
มันหมูแดงก็เต็มนั่นละ
เบิ่งจากหุ่น
พักกระโดดก็เริ่มโป้งเลยอยู่นี่
อยู่ในวัยกำลังกิน
มื้ออื่นหอบลงพุ่นโลด
บ่ได้แล้วได้เนี่ยรอบดึกๆมีอีกรอบนึง
โดยเฉพาะช่องเฒ่า
ฉันว่าเขากินหลายอย่างที่เขาบ่ค่อยกินรอบดึกเลย
มาลูกมาหากิน
โอ้ย
เมื่อคืนนี่นะอีหยังจะว่ากินอีหยังบ่จักอิ่มท้องคนจนมันสิแตกไม่น้อยมาได้กินปิ้งมันเอาปิ้งมันมาปิ้งไว้ก็กินนั่งกินจนเบิดอีก
ยายลี
ตายโลด
ไปเกี่ยวข้าวซอยยายเสิร์ชเพิ่นไปกินดึงมันนั่น5 นาทีมาแล้วเอาเจ้าคือบ่กินข้าวแรงเลยมันอึ้งตึง
บ่ก็จะกินแซ่บ
มันเขาปลูกกัน
คอยกินข้าว
5 นาที
กินยาแม่เฒ่านั่นยาลูกกรแม่เฒ่ายังจะมากินข้าวแซ่บ
มันเอาลำมันเต่งนี่ไปปลูกเป็นหัวเท่าไหร่
นึกว่ามันอันนั้น
เป็นหัวตายนั่นอันนั้นนะอันไหนหัวละต้นของเสิร์ชนะ
บ่ละปลูกที่โพด
ไม่เท่าชาติ มันได้แต่จ่อยเอาเบิดแหละ
มันบ่ได้ เขาว่าบ่ได้สู้ดินมันหินแห่เด้
แม่นๆ มันเป็นหัว
แม่มีนา
ดินทราย ดินทรายนะครับ
เก่ามันเศร้า
ฮากมันเดินดี นี่คือในอันเดินตัวนี้นะ ถ้าแม่นไผปลูก
เออ
อิ่มมาทำ
สู้หินแห่ได้
ทำ อิ่มแล้ว
ดินยังหินแห้งเนาะ ฮากมันสิเดินได้ดี มันบ่แจกมันได้ดิน
นั่นแหละ มันโค้ง หัวใหญ่
หัวก็ใหญ่
เป็นอะไร
เจ้ากินเค้ก
ถ้ามันหินแห่หัวใหญ่
มันเป็นอะไรลูกหล่ะ เมื่อกินยาดำ
กระเพาะอะไรหน่อยๆ นี่
จะมาเป็นอะไรบอกว่า
เมื่อคืนเด้นอน กำลังนอน เพราะว่าเขาเจ็บท้อง เขาบ่แม่นเจ็บท้องแนวอื่นได เจ็บท้องนี่ นี่ลูกกินยาดำ
มันแต่ยาดำแหละช่วยได้
ว่ามันบ่ค่อยกินข้าว มาตอนเพลก็บ่ได้กิน
เจ้ากินข้าวบ่ตรงเวลา ยามเขาเจ้าเอิ้นน่ะต้องกินโลดลูกบัดนี้นะ
เมื่อหากก็กินขนมแล้วก็แล้วเออนะ
ต้มมาม่าแล้วก็แล้ว
นางแดงไอ้บ้านบอกให้กินข้าวตรงเวลา 12 โมง 60 นาทีให้กินโลด
กลางคืนก็เที่ยงคืน
10 โมง
ลงมากิน
กลางคืนนี่ของแท้ได้แนวละบ่าวคักขนาด
ก็อีหลีได้วันลูกกินข้าวกลางคืนบักอันนี้
อย่าอะ
อย่า
ตะกี้เที่ยงคืนยังสิลุกมากิน
เขาสิกึ่งเพิ่นไป
เฮากลายไปนอนยามใดนะ เพิ่นกำลังต้มมาม่าแต่ละมื้อนะ กินข้าว
เมื่อคืนจะกลัวไข้จ้องเลยน้อง
ผู้บ่าวคอลายได้ป่ะ
เบิ่งแม่เจ้าเป็นตัวอย่าง
ผู้บ่าวมันลืมคอลาย
คือด้วงสาคูนี่
สักลายสักลิงแล้วบ่
ผัดหนาวๆ สะโอ้ย ข่อยขี้งอสิถึงมากอกแม่เด้
คอสันคอลายเพิ่นคอลาย
ยาดอกกินบ่จักยาอีหลีรอกินยาแล้วแม่ครับ
แห้งกินแห้งแซ่บ
กินแล้วทำ
กินมันบ่จักอิ่ม
เดี๋ยวนั้นก็แก้มไปที่โพแล้วกันนะ
ระวังถืกฝ่ามืออรหันต์เด้อ ไผบอกสักลายยามหนาวมันหุบบ่ออกแล้วมันเกิด
สักลายยามหนาว
แต่ยังน้อย
สิหุบออกจังได๋ หดโอเดียวแล้วก็แล่นไกล ขนองก็บ่เปียก
เรียบร้อยแล้ว
บ่แม่น สามโอ
สามโอ
โอ้ มีลื่นขึ้นอยู่
หน้าบาดหูจักสามโอ
สมพอยามนั่งใกล้เนาะเขาว่า อย่าคือควายน้อยนี่สิปุยปุย จะอาบเท้า
เต็มที่แล้วเนาะ สามโอนะเต็มที่แล้ว
ยามหนาวนี่ฮอดอยู่บ่สาม
ปีนี้นะถอดแท้ปีนี้
สิลง
อาบแล้วแล่นมาฮอดเฮือนแน่เบิ่งผมทั้งงอนยังบ่ทันเปียกแล่นไปอาบใหม่
ย่านหมู่เห็น
ใกล้อยู่บ่ สบู่นี่ค่ะ
อย่าฟ้าวหลายอาบน้ำก่อน